สวัสดีค่ะ ราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 22 สิงหาคม สำหรับช่อง Channel นี้เป็นการดูดวงแบบโหราศาสตร์ตะวันตก ซึ่งจะเป็นการแบ่งวันที่แบบสากล ดังนั้นราศีของคุณจึงไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็คุณสามารถเข้าไปเช็คเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณก่อนได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เปิดไพ่พลังงานใบแรกขึ้นมาเลยนะคะ ผิดหวังนะคะ รู้สึกผิดหวังเสียใจ กับอดีตที่ มันไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้เนี่ยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ยังมีสิ่งดีๆอยู่ข้างหลังของคุณอยู่นะคะ คนที่ เขารักคุณเป็นห่วงคุณนะคะ สิ่งดีๆยังอยู่ตรงนี้ หรือว่าถ้ามองเห็นความผิดของคนรักอะค่ะนะคะ เขายังมีสิ่งดีๆอยู่ข้างหลังนี้อยู่นะคะ ให้โอกาสเขาบ้างก็ได้ หรือก็ ถ้ามันกลับไปแก้ไขไม่ได้อะค่ะ ก็อย่าลืมให้โอกาสกับตัวเองบ้างนะคะ อย่ามัวจมอยู่กับความทุกข์ความผิดหวังให้นานนะคะ รีบออกมาจากพื้นที่ตรงนั้น แล้วก็ ไปหาสิ่งใหม่ๆทำค่ะ คนใหม่ๆรออยู่นะคะ มาดูอดีตกันค่ะ <laughs> นี่อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่ผิดหวังแล้วก็เดินจากไป หรือนี่อาจจะเป็นคนรักของคุณนะคะ ที่เขาเลือกที่จะเดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คิดว่าเป็นคุณแหละ เพราะว่า คนรักของคุณอาจจะเป็นต่างชาติ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่อบอุ่นใจดีนะคะ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องความรักได้นะคะ ไม่สามารถหาทางออกให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ เขาจะอาจจะมาในสถานะเพื่อนนะคะ เพื่อนผู้ร่วมงานแบบนี้ค่ะ มันมีการตัดสินใจเคลียร์บางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาอาจจะบอกให้คุณว่าเป็นเพื่อนกันเถอะแบบนี้ก็ได้ เป็นแค่ผู้ร่วมงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะเดินออกมาแล้วก็ไม่อยากจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ คนรักของคุณอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้เนาะ แล้วก็ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะ ไปโฟกัสในเรื่องงานของคุณมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาเป็นแค่ เพื่อนผู้ร่วมงานนะคะ หรือว่าสถานะที่มันไม่เติบโตไปทางไหนอะค่ะ เป็นได้เพียงแค่เพื่อนหรือผู้ร่วมงาน คุณก็เลยตัดสินใจที่จะ ปิดใจของตัวเองก็ได้นะคะ ปิดใจของตัวเอง บล็อกเขาก็ได้ หรือนี่อาจจะเป็นการที่เขาแบบเฉยชากับคุณน่ะ จนคุณแบบท้อใจอะค่ะ การที่คุณเดินออกมาเนี่ยคิดว่าคุณคงจะตรึกตรองดีแล้วคิดดีแล้วนะคะคุณคิดว่าตัวคุณเองอะค่ะมีพร้อมหมดแล้วนะคะไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้ คุณก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีในตัวเองแต่บางครั้งคุณก็รู้สึกเหงาแล้วก็คิดถึงเขาอยู่นะภายนอกอาจดูเข้มแข็งแต่ในใจของคุณนะยังรู้สึกเหงาๆนะคะคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ Ace of Cups นะคะ หลายๆคนคงได้พบกับความรักครั้งใหม่แล้วราศีสิงห์ คุณคงจะได้เริ่มต้นใหม่กับความรักใหม่ๆแล้วก็ได้แต่ว่า คุณยังลังเลที่จะตัดสินใจคุณยังคิดถึงคนเก่าอยู่ ทำไมไม่เปิดใจอะคะยังผิดหวังอยู่ทำไมเห็นไหม คุณ มีคนใหม่ๆที่ดีๆความรักใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะแต่คุณยังตัดใจจากคนเก่าไม่ได้คนเก่าเขาเฉยชาเย็นชากับคุณแต่คุณก็ยังคิดว่าเขายังมีใจให้กับคุณอยู่ยังมีความผูกพันเขายังรักคุณอยู่แบบนี้ค่ะคุณไม่ยอมรับความจริงเลยนะคะการที่ใครสักคนหนึ่งเฉยชาเย็นชากับคุณเนี่ยค่ะคือความเงียบมันคือคำตอบอยู่แล้วนะคะการที่คุณรักใครมากๆแล้วก็ พยายามมากเกินไปแล้วเหนื่อยเกินไปมันไม่ใช่ความรักแล้วนะคะความผิดหวังเนี่ยคนที่เขารักคุณเขาจะต้องแคร์คุณนะคะไม่ใช่ให้คุณผิดหวังเสียใจอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะเปิดใจหน่อยค่ะนะคะรับคนใหม่ๆคนใหม่ๆนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเห็นไหม Ace of Cups เป็นความรักใหม่ๆคนใหม่ๆค่ะเป็นอะไรที่อ่อนโยนน่าทนุถนอมค่ะเปิดใจหน่อยนะคะ สำหรับความรู้สึกนึกคิดของคนที่คุณคิดถึงนะคะราศีสิงห์คิดถึง เขาตัดสินใจที่จะเดินจากไปแล้วนะคะให้ความยุติธรรมครั้งนี้ค่ะตัดสินใจให้ ปัญหามันจบลงนะคะเขารู้สึกเบื่อไปหมด เบื่อกับอะไรที่มันไม่ชัดเจนแบบนี้ค่ะ อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเอาแต่ใจตัวเองมากๆหรือนี่อาจเป็นสถานะของคุณก็ได้ที่แบบ เขาให้สถานะคุณได้เป็นได้เพียงแค่เนี่ยค่ะเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนหรือผู้ร่วมงานหรือว่า อะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นน่ะที่เป็นความรักที่ไม่ชัดเจนหรือนี่อาจจะเป็นอารมณ์ของคุณก็ได้ที่แบบคุณเป็นคนที่มีอีโก้เหมือนกันนะมีทิฐิเหมือนกันนะคะคืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะคุณก็มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีเพียบพร้อมทุกอย่างก็จริงมีเสน่ห์ด้วยมีคนเข้าหาตลอดแต่ว่าบางครั้งอะค่ะอารมณ์ของคุณนะขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเขาเดาใจไม่ถูกแบบนี้ก็ได้นะคะทำให้มีปัญหา ทะเลาะกันบ่อยนะคะ ไม่เข้าใจกันเขาก็หยุดอยู่ตรงนี้นะคะคือ เขาก็ยังไม่ได้ไปยื่นเหรียญให้กับใครอะนะคะยังหยุดอยู่ตรงนี้หยุดแล้วก็คิดตึกตรองอยู่นะคะว่าจะเอาไงดีจะเดินหน้าต่อหรือว่าถอยหลังดีนะคะ คุณคงจะ เขาคงอยากจะไปข้างหน้าแล้วนะคะอยากจะเคลียร์แต่ว่าคุณอาจจะปิดใจกับเขาก็ได้ เพราะเขาเจ้าชู้ก็ได้นะคะเรื่องราวเหล่านี้อาจจะสลับกันก็ได้อะค่ะ เขาคงจะตัดสินใจที่มันชัดเจนแล้วก็ได้นะคะ อะไรที่มันกลับไปแก้ไขไม่ได้เนี่ย มันได้รับความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะ ต่างคนก็ต่างเบื่อเซ็งเหมือนกันนั่นแหละ ก็ลองเปิดใจดูคนใหม่ๆบ้าง สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ คุณก็ยังรอเขาอยู่ยังคิดมากอยู่ แล้วก็เป็นกังวลหงุดหงิดนะคะ บางครั้งก็เกิดอารมณ์หึงหวง บางคนอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้คิดมากนะคะ คิดไปต่างๆ นานาน้อยใจเก็บอารมณ์ น้อยใจเอาไว้ แล้วก็ไม่แสดงออกแบบนี้นะคะ คิดเองแล้วก็เครียดเองแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวเขานะคะก็ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ ไม่ง้อไม่แคร์ไม่สน หรือนี่อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่สร้างกำแพงใจให้กับตัวเองนะคะ พยายามไม่ให้เขาเข้ามานะคะ The Devil อาจจะเป็นรักสามเศร้าหรือว่าคู่กรรมคู่กัดนะคะ อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันจากกันไปก็คิดถึงกัน เป็นความใคร่มากกว่าความรักหรือว่าความสัมพันธ์ที่ ถูกใจแต่ไม่ค่อยจะถูกต้องสักเท่าไหร่อะค่ะ ของคนสองคนนะคะ คุณคงจะเริ่มคิดแล้วว่าอยู่ด้วยกันก็ไม่มีความสุขทะเลาะกันบ่อยไม่เข้าใจกันนะคะ ส่วนตัวเขาก็เอาแต่ใจเหลือเกิน คือต่างคนต่างมีอารมณ์ทิฐิอะค่ะ เอาแต่ใจเหมือนกันนั่นแหละเนาะ เขาก็ตรงๆแบบนี้ คุณก็ไม่ยอมเขาเหมือนกันนะคะ อยากจะเอาชนะซึ่งกันและกัน มันก็เลยไม่จบเห็นไหม มันก็เจ็บแบบนี้ค่ะ สุดท้ายเราก็เจ็บเราก็ผิดหวังเสียใจอยู่แบบนี้นะคะ คุณไม่อยากให้เขาเดินจากไป ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักสามเศร้าอ่ะ บางครั้งคุณก็คิดมากว่าเขาคงจะใช้ชีวิตหลั่นล้า หรือนี่อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ที่ยอมจากไปนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ความรักอะค่ะ มันเป็นเพียงแค่อดีต เป็นความทรงจำที่ดีๆ หรือเป็นเพื่อนเก่าไปเลยนะคะ คุณให้อิสระกับตัวเอง แล้วก็ ให้พื้นที่กับตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ The Sun ขึ้นมาก็คือมีเช้าวันใหม่ของตัวเองนั่นแหละ เป็นสิ่งที่ดีนะ เริ่มต้นใหม่ค่ะ ถ้าหากว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ ความรักใหม่ๆอะค่ะ ในสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะมีสิ่งดีๆอยู่นะคะ พยายามเลือกให้ดีเนาะ แต่ให้ระมัดระวังด้วยคนที่มีเจ้าของนะคะ ถ้าคุณกำลังมองความรักใหม่ๆอะค่ะ คนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ คุณอาจจะยึดติดอยู่กับอดีตนะคะ ที่คิดว่าคุณคงจะหาคนรักดีๆไม่ได้แล้วนะคะ อย่าคิดแบบนั้น ในพื้นที่ที่มันไม่ดีนะคะ ในคนไม่ดีเหล่านี้นะคะ ถ้าคุณเปิดใจอะนะคะ มีเช้าวันใหม่ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ ในหลายๆคนที่ไม่ดีเนี่ย หนึ่งในนั้นก็จะมีคนที่ดีๆ คนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณอยู่ในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลองเปิดใจดูค่ะนะคะ จริงๆแล้วก็มีคนเข้ามาแล้ว เพียงแค่คุณยังไม่ได้เปิดใจนะคะ ตัดสินใจไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูกเนาะ โอเคค่ะ และนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปละ พบกันคลิปหน้า